มา วันนี้นะครับ รีวิว แบบ
อ้าวถ้าคันนี้มันไม่ใช่1,900สิ
ฟิล์มใสนะครับมารีวิวเป็นฟิล์มใสเลยนะครับ คันนี้รถน้ำเงินนะครับติดฟิล์มฟ้าใสเซรามิกนะครับ คันนี้เขียวใสเซรามิกนะครับเดี๋ยวรอชมนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ใครติดฟ้าใสเขียวใสมาร้อนนะครับ ผมลองดูตัวนี้เลยฟ้าใสตัวนี้นะครับผมใช้เองถือว่า แม่งแจ๋วจริงนะครับแจ๋วจริงๆ ผมบอกให้เลยว่า ดีกว่าฟิล์มดำบางตัวอีกนะครับอันนี้แจ๋วจริงนะครับดีเลยผมลองใช้มาแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าในกรณีที่แอร์ของคุณสมบูรณ์นะครับแต่แอร์ไม่สมบูรณ์ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับคือ อากาศช่วงนี้มันร้อนมากๆนะครับล่าสุดผมดู เกจวัดในจอรถนะครับ40 องศานะครับ เรียกว่าร้อนมากแต่คันฟิล์มตัวนี้เอาอยู่นะครับผมลองใช้มาแล้วผมใช้เองอันนี้ผมการันตีได้เลยนะครับแจ๋วจริงนะครับฟิล์มฟ้าเดี๋ยวรอชมตอนเสร็จนะครับเป็นไงอันนี้ฟิล์มเขียวเสร็จแล้วนะครับกำลังจะส่งรถแล้วนะครับเดี๋ยวรอชมนะครับ มา เสร็จแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับคันสีน้ำเงินติดฟิล์มฟ้าใสเซรามิกนะครับคันสีเขียว ติดฟิล์มเขียวใสเซรามิกนะครับ ใครที่ อยากรู้ ว่ารถถ้ารถตัวเองเนี่ยเป็นสีน้ำเงินติดฟิล์มฟ้าจะสวยไหมเป็นรถสีเขียวติดฟิล์มเขียวจะสวยไหมนะครับ ชมคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมใกล้ๆนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มีกล้องอีกตัวนึงนะอันนี้อาจจะสั่นๆก็ขออภัยด้วยนะครับ คันนี้ เขียวใสเดี๋ยวพาชมก่อนเลยนะครับ แจ๋วจริงสวยจริงนะครับ คันนี้ลูกค้าเก่าเคยมาเปลี่ยนปั๊มกับผมไปแล้วนะครับ นี่ยังหล่อสวยเลยอะนะครับ อยู่ในรถนี่ไม่ร้อนนะ ผม confirm ได้นะครับตัวนี้สวยจริง นี่นะครับเขียวใสนะครับเดี๋ยวพาชมอีกมุมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาดูคันสีฟ้าต่อเลยนะครับ นี่เขียวใส ต้องบอกว่าเขียวอื่นร้านอื่นไม่รู้ว่าคนชอบยังไงแต่ส่วนตัวผมว่าเขียวเนี่ยกำลังดีที่สุดแล้วนะครับสวย สวยที่สุดแล้วนะครับ สวย สวยจริงๆมันกำลังดีนะครับไม่เขียวเกินไปไม่อ่อนเกินไปนะครับเขียวกำลังดีเลยนะครับ เหมาะกับสายซิ่งนะครับคือสีที่ผมเลือกมาเนี่ย ผมจะซีเรียสนิดนึงคือติดแล้วมันก็ต้องให้มันดูดีนิดนึงฟ้าเหมือนกันนะครับ ฟ้าเนี่ย อันนี้ต้องยอมรับเลยว่า แม่งกันร้อนโคตรดีนะครับตัวนี้ผมใช้แล้วนะครับกันร้อนดีแล้วก็ สีกำลังดี สีฟ้ากำลังดีนะครับ สวยสวยมากๆนะครับเพราะผมใช้เองอยู่ด้วยตัวนี้นะครับ ฟิล์มทุกตัวที่ร้านผมลองใช้มาหมดแล้วนะครับ นี่ นะครับ ฟ้ากำลังดีนะครับ ติดฟิล์มไม่ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ อย่างลูกค้าคันนั้นก็เป็นลูกค้าเก่าผมนะครับ แล้วก็คันอื่นๆก็ เรื่องฟิล์มนี่ผมดูแลทุกคัน รถในบ้านมีคันให้ผมดูแลหมดนะครับ ใครสนใจทักทายมาได้เลยนะครับ ร้านอยู่ลาดกระบัง 34/3 นะครับ ถ้าสนใจฟิล์มฟ้าฟิล์มเขียวเลี้ยวเข้ามาได้เลย ฟิล์มที่ผมเลือกมาสีกำลังดี สวย สวยมากนะครับ ติดไปแล้วรถขึ้นแน่นอน สวยแน่นอนนะครับ และยิ่งตัวนี้นะ ผมรับประกันเลยผมใช้มาแล้วเนี่ยตัวนี้แม่งแจ๋วจริง นะครับแจ๋ว แจ๋วแจ๋วก็ฟิล์มดำบางตัวอีกอ่ะพูดเลยนะครับ ตัวนี้แจ๋ว แล้วก็สีกำลังดีสีสวย สวยมากๆนะครับ นี่รถน้ำเงินฟิล์มฟ้า ใครสนใจดูเป็นแนวทางดูคันนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้รถสีเขียวออกเขียวๆนะครับ ติดฟิล์มเขียว หล่อเหมือนกันนะครับ นี่รีวิวกันให้เห็นแบบนี้ไปเลยนะครับ สนใจทักทายมานะครับ ร้านอยู่ลาดกระบังซอย 34/3 นะครับ มีห้องติดฟิล์มนะครับ2คันชัดเจนนะครับ ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็จะรอนานนิดนึงนะครับ คิวเยอะวันนี้คิวเยอะมากๆนะครับ ผมดูแลเต็มที่ทุกคันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ก็ห้องรับรองนะครับ ห้องรับรองกว้างขวางนะครับ นั่งรอแอร์เย็นๆสบายนะครับ แล้วก็ทีมงานพร้อมนะครับ นี่ ในร้านก็ยังติดอยู่นะ แล้วก็ยังมีต่อคิวนะครับ เดี๋ยวเข้ามาอีกนะครับ ใครสนใจทักทายมาเลยนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ดูแลให้เต็มที่ทุกคันครับผม นี่น้ำเงินฟิล์มฟ้า คันนี้ เดี๋ยวให้ดูแบบว่ามุมไกลๆมากดีกว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้รถเขียวฟิล์มฟ้านะครับ เดี๋ยวซูมให้หน่อยนิดนึง แม่มันไม่ค่อยเห็นเว้ย แต่สวยจริงนะครับ สวยจริงๆ ยอมรับเลยนะครับ โอเค ใครสนใจทักทายมานะครับ 0832397651 นะจ๊ะ ถ้ามันสั่นนะขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่ากล้องอีกตัวมันมีปัญหานะครับ